สวัสดีลูกศิษย์ลูกหาทุกทุกท่านนะครับผมอ่าคลิปนี้มาสอนพื้นฐานในการดีดนะครับ ดีดสายพิณสามสายเฮาเนี่ยนะครับพี่น้องเนาะ มือซ้ายมือขวาเนี่ยดีดนะครับ สายหนึ่งสายสองสายสามเป็น basic เป็นพื้นฐานต้องฝึกไว้นะครับเนาะฝึกไว้ใช้เสียหายนะครับผมอนาคตทางหน้ามันจังสีง่ายนะครับผมอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับอ่าอันดับแรกนะครับ ดีดสายหนึ่งก่อน สายหนึ่งคือสายเอ่อมีนะครับผมมีลามีนะครับสายหนึ่งคือสายมี สายเปล่าดีดลงดีดขึ้น อ่าเดี๋ยวผมเอียงก่อนดีดลง ดีดขึ้น ดีดลงดีดขึ้น เนี่ยครับแล้วก็เร่งความเร็ว เร่งความเร็วครับผม จนมันสะบัดได้ เนี่ย จนมันสะบัดได้ครับผม ฝึกให้ชินนะครับผมสายสองคือกันดีดลงดีดขึ้น แล้วก็สะบัด ให้ได้นะครับ สายสามคือกัน ดีดลงดีดขึ้น นะครับผม เนาะ บัดนี้จุดสำคัญนะครับผม อันนี้คือผมแนะนำนะอาจารย์แนะนำคือในการจับปิกเนี่ย เอ่ออุ้งมือเฮาเนี่ยครับ ผมแนะนำให้ปักลงไปในพิณนะครับเนี่ย เนี่ยพี่น้องคือกดลงไปเลยคือน้ำหนักเนี่ยทิ้งลงไปทิ้งลงไปเพื่อหยัง เพื่อจะต้องให้มันขยับแค่นิ้วโป้กับนิ้วชี้ที่เฮาจับปิกนี่ครับเนี่ยขยับแค่นี้ครับผม แต่นิ้วก้อยเฮาเนี่ยคือเป็นวงเวียนนะครับ เวลาเฮาเขียนวงเวียนเฮาสิปักเอ่อ ปักไอ้ตัวเสามันแม่นบ่ปักลงไปแล้วที่เหลือเนี่ยมันสิขยับมันสิหมุน อันนี้คือกันครับปักลงไปคือวงเวียนแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเคลื่อนนะครับผม มันจะดีกว่าที่เฮาลอยลอยนิ้วแบบนี้แล้วก็เล่นแบบนี้มันสิ control ยากนะครับผม แต่ว่ากันแล้วแต่ผู้ใดถนัดแต่ว่าอันเนี้ยอาจารย์แนะนำนะครับผมมันจะง่ายในการ control นะครับผมเนาะบัดนี้ step ต่อไปก็คือ สายหนึ่งสายสองครับผม ลามี นะครับดีดลงดีดขึ้น เนี่ยครับลาสายเอ่อลาสายสองมีสายหนึ่งดีดขึ้น ลามี เนี่ยครับฝึกไปอันนี้คือฝึกเด้อ เอาให้เร็วที่สุดอ่ะ เวลาดีดอย่ามาเอ่อมันเป็นการเอ่อฝึกในเรื่องถ้าที่ดีดสายสองกับดีดสายหนึ่ง มันสิบ่ไปโดนสายสาม มันเป็นการเฮ็ดให้นิ้วนิ้วนิ้วนี้เฮาเนี่ยครับมันชินมันชินแล้วก็มัน <coughs> กะระยะ กะระยะให้ถือว่ามันสิบ่ไปโดนสายอื่นนะครับ เนี่ยครับลามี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  ดีดหนึ่งเอ่อลามีแล้วก็มีลามีลามีลาเนี่ยครับดีดสายสองไอ้สายสายสามกับสายสองนะครับ <coughs> สายสามนี่ดีดลง สายสองดีดขึ้นคือกัน นี่เป็นการฝึกนะครับผม การฝึกนะมันก็สิบท บทซูม เนี่ยเป็นการฝึกนะครับ แล้วก็มาดีดสายสองสายหนึ่ง ฝึกไปเรื่อยๆครับผม เอาสายเป้าไอ้สายเดียวบ้าง